เมื่อวานนี้ก็เป็นวันเข้าพรรษา เข้าพรรษาคือ3 เดือน ที่พระท่านสมทาน อยู่จำพรรษา พระพุทธเจ้าก็ทรงอนุญาต สถานที่เหมาะสมที่จะอยู่จำพรรษาเนี่ย ถ้าไปอยู่ในโอ่งน้ำใหญ่ๆสมทานจำพรรษาอย่างนั้นไม่ได้ แต่ถ้าว่ากำลังเดินทางอยู่ในเรือ ก็สมทานจำพรรษาได้ เพื่อที่จะได้ศึกษาพระวินัยและก็การปฏิบัติ ให้ต่อเนื่อง เพราะสิ่งสำคัญ ในการปฏิบัติ ของพวกเราทุกๆคนนั่น อยู่ที่การมีสติ เป็นหัวใจที่สำคัญ เพราะสติคือความระลึกได้ สัมปชัญญะความรู้ตัว ทั่วพร้อม อยู่เสมอ สตินั้นมีความสำคัญอย่างไร ยกตัวอย่างว่า เขื่อนที่เราได้สร้างขึ้นมา เพื่อที่จะกักเก็บน้ำจำนวนมากๆ ถ้าเขื่อนนั้นไม่แข็งแรง เขื่อน มีการซึมแตกร้าวพังลงมา น้ำจำนวนมหาศาลก็จะ ทะลักพัดเอาบ้านเรือน ผู้คนสัตว์ทั้งหลายลงสู่ แม่น้ำทะเลมหาสมุทรได้ เสียชีวิตเสียหายจำนวนมาก ดังที่เราได้เคยทราบกันมา อยู่เป็นระยะระยะ สตินี่ ถ้าใจของเราสติของเรามันอ่อน อารมณ์ ทั้งหลายมันจะเข้าไปสู่ใจ มันทะลักเข้าไปสู่จิตใจของเราได้รวดเร็วมาก ใจของเรามันก็ไม่มีกำลัง ก็จะถูกอารมณ์นั้นพัดพาไป ไม่มีที่พึ่งพิง ที่เรียกว่าอารมณ์นั้น อารมณ์ภายนอกเรียกว่ารูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ อารมณ์ภายในก็คือธรรมารมณ์ คือความคิดนึก ที่มาปรุงแต่งที่เกิดขึ้นที่ใจ ก็ย่อมทำให้ใจของเรามัน มีความทุกข์ เกิดขึ้น นั้นในอริยสัจสี่นี่คือว่าเรื่องของทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ความทุกข์นี่เราจะไป ละความทุกข์นี่ไม่ได้ เพราะความทุกข์นี้เกิดขึ้นมาเพราะเหตุปัจจัยคือตัณหาอุปาทาน เราต้องมาละอุปาทานละตัณหา ซึ่งวิธีการ ง่ายๆในการปฏิบัติ ไม่ยุ่งยากอะไร คือการมีสติ มีสัมปชัญญะใน ปัจจุบัน สำหรับเราซึ่งเป็นฆราวาสมีการงานมาก แต่ในระหว่างวันนั้นให้เราพยายาม มีสติ อยู่เสมอ จะยืนเดินนั่งนอน พยายามที่จะศึกษา ตามรักษาจิตใจของเราว่าจิตใจของเราเป็นอย่างไร ถ้าเรารักษาจิตใจของเราได้เราก็จะพ้นจาก บ่วงของมาระคือความทุกข์ มาระคือกิเลส อวิชชาตัณหาอุปาทาน จะทำอะไร จิตใจของเราไม่ได้ แม้ตาเราจะเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นสัมผัสรสกายถูกต้องโผฏฐัพพะ หรือความรู้สึกนึกคิดอันเป็นธรรมะ ฝ่ายกุศลฝ่ายบุญฝ่ายบาปเกิดขึ้นที่ใจ ใจของเราก็ไม่ยินดี ไม่ยินร้าย อยู่ตรง กลางกลางนี่ ใจที่ไม่ยินดีไม่ยินร้าย อยู่ตรงกลางนี้แหละ เป็นทางที่เราจะได้เห็นธรรมะ อย่างแท้จริง การปฏิบัติ อย่างง่ายๆสั้นๆนั้น เราให้เราพิจารณาว่า มีหลายสิ่งหลายอย่างเราถือว่าสำคัญมากในชีวิตของเรา แต่เราต้องศึกษาว่าความปล่อยวางนั้นสำคัญกว่า ถ้าเราทำอะไรไม่ได้เราก็ต้องปล่อยวาง ยอมรับ ความจริง ที่เกิดขึ้น ซึ่งมันยากลำบากเหมือนกัน แต่ถ้าเราพยายามฝึกหัดปฏิบัติ กันตั้งแต่วันนี้ ทำไปอย่างสม่ำเสมอ จิตจะพัฒนาไปสู่ความมีปัญญา เห็นสมมติตามความเป็นจริง อย่างสมมติว่าผู้ชายผู้หญิง สมมติว่าเรานั่งอยู่ในศาลา สมมติคือชื่อที่ มนุษย์เรามาตั้งขึ้นแต่ละภาษาก็แตกต่างกันไป จริงๆแล้วทุกอย่างนั้นไม่มีชื่อ ไม่ใช่เป็นอย่างนั้น เป็นสมมุติที่จะเรียกกันให้เข้าใจ แต่จิตของเราก็หลงสมมุติไปว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆ ถ้าเรามาภาวนาเห็นความ ไม่เที่ยงเห็นความที่มันแปรปรวนแตกสลายไปแล้ว เห็นได้ว่าทุกอย่างเป็นสมมุติทั้งนั้นเลย รวมแล้วอยู่ในความไม่เที่ยง ทนอยู่อย่างเดิมไม่ได้ต้องแตกสลาย ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งทั้งมวลย่อมจะ แตกสลายดับไปเป็นธรรมดา โดยเฉพาะที่สำคัญก็คือร่างกายนี้ ที่มารวมกันมาด้วยเซลล์ทั้งหลาย แล้วก็ขยายมาจนว่าเป็น คนเป็นสัตว์ ธรรมชาติเขาสร้างอย่างนั้น ต้นไม้เกิดขึ้นมาธรรมชาติเขาก็สร้างขึ้นมา อาศัยอากาศ แสงแดดอาหาร น้ำ แร่ธาตุต่างๆก็ทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตขึ้นมา คนเราสัตว์นี้ก็เหมือนกัน เขาก็จะพัฒนาของเขาเองถ้าเขาได้อาหาร ที่สมบูรณ์ ได้อากาศที่ดี ปัจจัยทั้งหลายพร้อมเขาก็เจริญเติบโต แต่ถ้าเหตุปัจจัยทั้งหลายมันเปลี่ยนไป มีสิ่งแปลกปลอม เข้าไปมากขึ้นเซลล์ทั้งหลายก็เปลี่ยนแปลงไป ร่างกายก็เกิดโรคภัยไข้เจ็บขึ้นมา เสื่อมขึ้น ความเสื่อมเกิดขึ้นมา ในที่สุด การรวมตัวกัน ของธาตุทั้งหลายกองดินกองน้ำกองไฟกองลมหรือเซลล์ที่รวมกันก็แตกสลายไป ก็เรียกว่าตาย ซึ่งเป็นธรรมชาติอยู่อย่างนี้ อันนี้ตายจากรูปกายที่เรามองเห็น ถ้าลึกซึ้งเข้าไปนั้นน่ะความเกิด ที่ว่าเป็นตัวเรานั้น ของเรามันเกิดขึ้นที่จิตใจ ในวันหนึ่ง ปฏิจจสมุปบาทธรรม ธรรมอาศัยกันแล้วเกิดขึ้น อวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิดสังขาร เกิดวิญญาณ เกิดนามรูป เกิดอุปทาน ตัณหาอุปทาน เกิดภพเกิดชาติ เกิดความทุกข์นี้ เกิดขึ้นอยู่เสมอในจิตใจของเรา เพราะตาเห็นรูปเราไม่ชอบใจ ความเกิด ที่ว่าเรา ของของเราก็เกิดขึ้นแล้ว เรามีวัตถุสิ่งของอยู่ มีโทรศัพท์มือถือทำมันสูญหายไป สมมติอย่างนี้ แตกไปความรู้สึกเป็นทุกข์ก็เกิดขึ้นมาแล้ว นี่คือความเป็นเราเกิดขึ้นมาในจิตใจแล้ว ก็เกิดความทุกข์ขึ้นแล้ว ถ้ายังมีเหตุอุปทานเป็นเหตุอยู่ความทุกข์ก็ยังเกิดขึ้นอยู่ และความหลงก็คิดว่าอันนี้เป็นเราเป็นของของเรา ก็จะไปเหตุให้ทุกข์นี้เกิดขึ้นไปบ่อยๆ แต่จะทุกข์ขนาดไหนทุกข์นั้นมันก็ดับไป แต่เรายังเข้าใจว่าเรานั้นก็เป็นทุกข์เราเคยเป็นทุกข์มาแล้วในอดีต เราเคยเป็นสุขมาแล้วในอดีต นี่ตัวอุปทานมันยึดมั่นถือมั่นที่เกิดขึ้นที่ใจ ภพชาติที่เกิดขึ้นที่ใจ เพราะฉะนั้นในวันวันหนึ่งนี้เราเกิดขึ้นมาหลายชาติ อย่างวันนี้เราก็เกิดมาชาติหนึ่งอาจจะเป็นชาติที่ มีความหมายที่ดี เป็นชาติที่เรามีความสุขหรือว่าเป็นเทวะ เป็นเทวดาเป็นเทพธิดาก็ได้ จิตใจเราเบิกบานด้วยความดีด้วยการสร้างบุญสร้างกุศล มีการใส่บาตรทำบุญ ไหว้พระเจริญ ระลึกถึงพระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ จิตใจของเราก็เบิกบานเป็นบุญอันนี้ก็มีความเกิดขึ้นเหมือนกันมีเราเหมือนกันแต่เราในการสร้างความดี ฉะนั้นในเบื้องต้นในชีวิตประจำวันนั้นให้มีเราที่เราละบาป และให้มีเราในการสร้างความดีคือการบำเพ็ญบุญเอาไว้ก่อน จนว่าบุญนี้จะเกิดขึ้นจากการให้ทานมันก็สมบูรณ์แล้ว บุญเกิดจากการที่เราได้ตั้งใจมีศีลก็สมบูรณ์ พร้อมกันนั้นบุญเกิดจากการภาวนาเป็นบุญที่มีความหมายมากที่สุด เพราะคนให้ทานนั้นน่ะไปขโมยเข้ามาให้ทานก็ได้ไปปล้นไปจี้ก็ได้ สู้คนที่มีศีลไม่ได้ แต่คนที่มีศีลแล้วนั้นยังมีอารมณ์ที่เป็นตัวเราของเราอยู่มาก มีความโกรธ มีความเกลียด มีความรักความชัง แต่ก็อดทนเอาไว้ ขังกิเลสเอาไว้ในใจไม่ทำตาม จะเห็นความเร่าร้อนของกิเลส เช่นนักปราชญ์นักพจน์หรือนักปฏิบัติ ในเบื้องต้น ให้เรามีความอดทน ในชีวิตประจำวันของเราจะปฏิบัติธรรมนั้นเราต้องมีความอดทน ข่มใจ มีความตั้งใจ มีความเสียสละ บางครั้งนะอดทนมันจะไม่ไหวก็ข่มใจเอาไว้อีก เพราะความโกรธนั้นนะมันมีมาก ผู้ที่มีความโกรธบ่อยๆก็จะรู้จักว่ามันร้อน อันนั้นความเกิด ขึ้นมาแล้ว ความเป็นตัวเราของเราก็เกิดขึ้นมาแล้ว บางคนก็มีความโลภเกี่ยวกับอาหารการรับประทานมาก หักห้ามจิตใจไม่ไหว อันนั้นก็เหมือนกัน ความเร่าร้อนในใจมันก็เกิดขึ้นถ้าไม่ได้ดังใจปรารถนา การที่ไม่ได้ดังใจปรารถนานี่ นำความทุกข์มาให้เรา เราต้องอดทนขัดเกลากิเลสเอาไว้ก่อน ความโลภ ความโกรธ ความหลงนั่น มันเป็นต้นตอเป็นรากเหง้าที่จะยังจิตใจของเรานั้นให้เร่าร้อนให้เกิด ในเป็นภพเป็นชาติอยู่ในปัจจุบันนี้ เราก็ต้องมาศึกษาตั้งสติของเราเอาไว้ให้ดี จะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนไปไหนก็ให้มีสติเอาไว้ คุ้มครอง จิตใจของเราอยู่เสมอ ให้พ้นจากบ่วงของความทุกข์ของมารทั้งหลาย เมื่อเรามีสติอยู่ในปัจจุบันได้อย่างดีละ สมาธิ คือความตั้งใจมั่นนั้นจะเกิดขึ้นมาทีละน้อย สมาธิเล็กน้อยก็เรียกว่าคณิกะสมาธิ เราก็คงจะพอรู้จักกันบ้าง ในบางครั้งเราได้สวดมนต์ เราทำกิจกรรมสวดมนต์ทำวัดภาวนา จิตใจของเรามีความอิ่มใจ มีความเยือกเย็นใจ ความอิ่มใจนี่เรียกว่าปีติ อิ่มใจ อิ่มกายเราได้รับประทานอาหารได้รับออกซิเจนที่มัน เต็มปอดเรารู้สึกว่ามันอิ่ม หายใจก็อิ่ม ถ้ามันมีการติดขัด หลอดลมมันตีบลง รู้สึกหายใจมันไม่อิ่ม หมอจะจ่ายยาขยายหลอดลมให้อีก แล้วถ้าเราทานอาหารน้อยเกินไปยังรู้สึกไม่อิ่ม เราก็รู้จักแล้วว่าความไม่อิ่มเป็นอย่างไรความอิ่มเป็นอย่างไรของ อาหารทางกาย ส่วนอาหารทางใจนี้ ยิ่งสำคัญขึ้นมาอีก ต้องเรียกว่าเป็นมีธรรมะ มีบุญมีกุศลเช่นเราได้ใส่บาตรแล้วก็มีความอิ่มใจ ได้ไหว้พระ ได้ฟังธรรมะมีความอิ่มใจ อิ่มใจตรงนี้ก็เรียกว่าเป็นบุญ เกิดขึ้นมาเราก็ต้องมีกุศลคือความฉลาด รักษาความอิ่มใจอันนี้ไว้ด้วย เพราะความโลภความโกรธความหลงนั่นมันจะมาทำลายความอิ่มใจของเราให้เรามีสติ รักษาใจของเราไว้ เหมือนเรามีเนื้อนั้นเราก็ต้องไปแช่ในช่องฟรีซ หรือสมัยก่อนไม่มีเขาก็ต้องแช่ในเกลือ เราก็ต้องมีปัญญาที่จะรักษา บุญของเราเอาไว้ให้ดี ส่วนมากแล้วพวกเราก็ได้ทำบุญกันทั้งนั้น ใส่บาตรฟังธรรมนั่งสมาธิเจริญจิตภาวนาสร้างบุญทั้งนั้น แต่เราก็ต้องมีปัญญาที่จะรักษา บุญของเราไว้ก็คือ ตัวความรู้แจ้งเห็นจริงว่า เราแท้จริงนั้นไม่มีมีแต่สมมติ เรารู้อย่างนี้ความรู้สึกที่เกิดขึ้นในจิตใจ มันจะแบ่งเขาแบ่งเราอยู่เสมอ เกิดทิฏฐิเกิดมานะเกิดตัวเกิดตน เราก็ต้องมีสติปัญญามาแก้ไข ความรู้สึกที่เกิดขึ้นที่ใจอันนี้เป็นหลักที่สำคัญในการปฏิบัติ ตลอดพรรษาของพระภิกษุ ส่วนการถือธุดงควัตรของพระเช่นการไม่นอน การฉันเฉพาะในบาตร ภาชนะเดียว การที่ฝึกไม่พูดตลอด3 เดือนหรือ1 เดือน การไม่นอนเฉพาะ วันพระ เป็นการฝึกให้จิตมีกำลังเข้มแข็งที่จะต่อสู้กับกิเลสที่เกิดขึ้นที่ใจ หลักที่สำคัญนั้นก็คือมีสติ ศึกษาที่ใจให้รู้ที่ใจปล่อยวางที่ใจนี้เป็นหลัก ที่สำคัญ ในการปฏิบัติภาวนา เพียงในชีวิตประจำวันของเรานั้นนักปฏิบัติต้องไม่ ทิ้งสติต้องไม่ปล่อยสติ ถ้าในระหว่างวันเราปล่อยสติปล่อยอารมณ์ของเราให้มันวิ่งไปกับอารมณ์ทั้งหลายแล้ว ตอนเย็นเราจะมาเจริญสติทำสมาธิให้ตั้งมั่นเป็นไปได้ยากการภาวนาก็ไม่ต่อเนื่อง การมีสติในระหว่างวันนั้นในการทำการงานก็ตาม พื้นฐานจิตใจของเราให้ดีว่าให้มีเมตตา ปรารถนาความสุข ให้คนอื่นเขามีความสุขให้เรามีความสุข คิดช่วยเหลือเมื่อเขามีความทุกข์ตามกำลังของเราที่จะทำได้ ฝึกจิตใจเป็นผู้ที่มีมุทิตาจิตจิตที่อ่อนโยน เมื่อคนอื่นเขามีคุณงามความดีเราก็คอยอนุโมทนาอยู่เสมอ ไม่ให้ใจของเรานั้นอิจฉาริษยา หรือคนอื่นก็เพียงพล้ำไปด้วยความโลภความโกรธความหลงนั้นเราก็ไม่ไปซ้ำเติม เพราะธรรมชาติของกิเลสที่มันอยู่ในใจ มันจะชอบไปซ้ำเติมคนอื่นเขา ชอบมักที่จะเกิดอิจฉาริษยาขึ้นมา ขาดความกรุณาขาดความเมตตาอันนี้ เป็นรากเหง้าของกิเลสก็คือความโลภความโกรธความหลงมันเป็นอย่างนั้น เราก็ต้องระมัดระวัง เมื่อใจของเรามีพรหมวิหารสี่รักษาอยู่ศีลของเราก็รักษาได้ด้วยดี ในเบื้องต้นสมบูรณ์บริบูรณ์การเจริญสติ สร้าง เขื่อน สร้างกำแพงป้องกันอารมณ์ที่จะสู่ไปในใจของเราก็จะทำได้ดีขึ้น เมื่อสติของเรานั้นแข็งแรงเราก็เข้าใกล้พระพุทธเจ้าคือความรู้ตามความเป็นจริงคือพุทธะ ที่อยู่ในใจ เราก็จะรู้ได้แล้วว่ารูปนามนั้นน่ะมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาตัวเราของเราไม่มี จะโกรธไปทำไมจะเกลียดทำไมจะรักจะชังจะกลัวอะไร มีตัวเราไหม เมื่อเรากลัวมากๆก็เพราะความหลงมันมากสติมันอ่อน ถ้าสติมีกำลังมากความหลงความกลัวความโลภมันก็น้อยลงไป นี่เป็นการต่อสู้กันอยู่ในจิตใจของเรา ระหว่างมรรค กับกิเลส ถ้ากิเลสมีกำลังมากกว่ามันก็ทำลายมรรคจิตของเราก็เกิดความทุกข์ ถ้ามรรคนี้มีกำลังมากกว่ากิเลส ความทุกข์มันก็น้อยลงก็เรียกว่าเป็นนิโรธะความพ้นจากความทุกข์หรือดับทุกข์ได้ ฉะนั้นนิพพานเรียกว่าความเย็นนั้นก็จะเกิดขึ้นที่ใจ นี่ถ้าใจเรามีปัญญารู้แจ้งเห็นจริง คราวนี้ว่าปัญญา ในบางครั้งมันก็ยังไม่เกิดเพราะสมาธิไม่ตั้งมั่น เราก็ต้องหันมามีสติ ให้รู้ว่าความโกรธเกิดขึ้นแล้ว เราต้องอดทนไว้ไม่พูด ไม่เจรจา ไม่มองหน้าไม่สบตาเพราะความโกรธนั่นมันจะพุ่งออกมาจากตาของเรา เราต้องสำรวมละ นะสำรวม ฝึกไปอย่างนี้บ่อยๆเข้าเนี่ย มันก็จะควบคุม ความโลภความโกรธความหลงเอาไว้ได้ แม้จะมีความโลภความโกรธความหลงแต่ว่าทำอะไรเราไม่ได้ละเราไม่ทำตาม หลวงพ่อชาท่านยกตัวอย่างว่าเราเอาเสือขังไว้ในกรง เราไม่ให้อาหารเสือมันก็จะหมดแรงไปเอง เมื่อเราไม่ให้อาหารคือไม่ทำตามใจกิเลสนั่น ตัวกิเลสนั้นน่ะนะมันก็จะอ่อนแรงลงไปเอง ถึงจะมีอยู่ก็ไม่แสดงอำนาจอะไรมาได้เหมือนเสือที่มันหมดแรงอยู่ในกรงมันจะตายแล้วนั่นน่ะ แต่ระมัดระวังนะ ถ้าเราปล่อยออกมาจากกรงมันไปได้อาหารขึ้นมามันจะมีกำลังขึ้นมาอีก ตัวกิเลสนี่ก็เหมือนกันนะ เมื่อเราควบคุมเอาไว้ได้ ด้วยศีล ถึงจะมี ความโลภโกรธหลงอย่างไรเราก็อดทน ความอดทนนี้เป็นคุณสมบัติของนักปราชญ์นักพจน์ ขันติคือความอดทนเป็นธรรมที่เผากิเลสอย่างยิ่ง ฉะนั้นในพรรษานี้เราก็มาฝึกความอดทนกัน เผากิเลส ในใจของเรา ให้มันน้อยลงไป ให้ได้ เมื่อมันน้อยลงไปแล้วตัวสติของเราก็มีกำลังมากขึ้นปัญญามันจะพัฒนาขึ้นไปเอง ตามลำดับจนเราได้เห็นธรรมะ ไม่ต้องคิดไปถึงอนาคตว่า พระนิพพานอยู่ที่ไหนพระนิพพานเป็นอย่างไร เห็นธรรมะเป็นอย่างไร เพียงเราละ ความโลภความโกรธความหลงในปัจจุบันนี้ เพียงเรามีสติ ให้มากๆในปัจจุบันเพียงเราศึกษาพัฒนาให้ใจของเรานั้น ตั้งมั่นเป็นสมาธิปัญญา ควบคุมกายวาจาด้วยศีลมีทานเป็นปกติ การดำเนินอย่างนี้ก็คืออยู่ในมรรคมีองค์8ก็คือศีลสมาธิแล้วก็ปัญญา จนกว่าว่าสมาธิของเรานั้นเริ่มตั้งมั่นปีติความอิ่มใจจะเกิดขึ้น ระลึกถึงพระพุทธเจ้า เพียงระลึกถึงคำว่าพุทโธ อรหังพุทโธหรือนโมพุทธายะจิตก็ปีติอิ่มอกอิ่มใจ ระลึกถึงว่าเราจะมาใส่บาตรทำบุญเราก็อิ่มใจ ระลึกถึงบุญที่เราได้สร้างมาแล้วเราก็มีความอิ่มใจ มีความสุขใจตรงนั้นแหละจิตของเราก็เกิดเหมือนกันเกิดเป็นเทวดาเป็นเทพธิดา ให้เราจิตของเราเกิดอย่างนี้บ่อยๆระหว่างมนุษย์กับเทวดาเกิดขึ้นที่ใจดวงนี้แหละ ให้เราศึกษาที่ว่าเราจะเกิดขึ้นอีกหลายภพหลายชาติไหม ถ้าในชาติปัจจุบันในจิตของเราปัจจุบันในวันหนึ่งวันหนึ่ง เรามีความสงบใจเป็นมนุษย์คิดถึงบุญแล้วก็เป็นเทวดา นี่จิตเราเกิดขึ้นระหว่างมนุษย์กับเทวดา ไม่ได้ตกต่ำไปสู่อบายภูมิ ถ้าจิตของเราเล่าร้อนเราทำไปตามอำนาจของกิเลสจิตของเราตอนนั้นตกอยู่ในอบายภูมิแล้ว เป็นนรกก็ได้เป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานก็ได้ อยู่ในปัจจุบันนี้นั่นเอง เกิดขึ้นปัจจุบันนี้ซะก่อน ถ้าจิตของเรามีสมาธิดีก็ให้รู้ว่านั่นแหละ จิตของเรานั้น มันเป็นเทวดาแล้วมากๆจิตก็จะเป็นพรหมแล้ว ซึ่งในเบื้องต้นก็คงจะเป็นเทวะผู้มีความละอายความเกรงกลัวต่อบาป นั่นเองให้ศึกษาดูอยู่ในปัจจุบัน ในวันวันหนึ่งหนึ่งนี้นี่แหละคือการปฏิบัติ ที่จะทำจิตของเรานั้นให้บริสุทธิ์หลุดพ้น ทำนิโรธให้แจ้งความพ้นทุกข์ก็จะเกิดขึ้นในใจก็อาศัยความมีศีลธรรม มีสติธรรมมี สมาธิธรรมมีปัญญาธรรมเป็นเครื่องดำเนินของใจ ของเราไปสู่ความปล่อยวาง เพราะสิ่งสำคัญก็คือความปล่อยวางนั่นเอง ถ้ามีความโลภความโกรธความหลงอย่างรุนแรง กรรมฐานข้อไหนสู้ไม่ได้ก็คิดว่าเราก็จะต้องตาย ชีวิตไม่แน่นอนความตายเป็นของแน่นอน ก็จะปราบปรามตัวกิเลสที่มันกล้าแข็งลงไปได้ เมื่อมรรคปราบปรามกิเลสลงไปได้แล้ว นะจิตของเราเป็นอิสระก็จะตั้งมั่นความตั้งมั่นของใจนี้ โดยมีสติรักษาใจของเราได้อย่างต่อเนื่องเราจะได้ เห็นความเป็นจริงและเห็นธรรมะเห็นว่าไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ตรงนั้นแหละความไม่เกิด ความไม่ตายก็จะมีที่ใจ เรารู้เห็นว่าความเกิดตาย นะมีอยู่ มีความเกิดก็มีความตายก็คือมีอวิชชาตัณหาก็มีความทุกข์ ถ้าเราเดินมรรคเราจะเห็นว่าเราไม่เกิดไม่ตายนะคือนิพพานน้อยๆ เกิดขึ้นที่ใจของเราให้ฝึกอย่างนี้บ่อยๆมีนิพพานที่ใจของเรานี้บ่อยๆจิตของเราไม่เกิดไม่ตายก็คือในขณะที่เราได้ ปล่อยวางในอารมณ์ ความคิดความนึกความปรุงความแต่งในอดีตอนาคตเราปล่อยวางไป นะ เราปล่อยวางไปให้หมด จิตก็จะว่างจากอารมณ์ทั้งหลายให้ตั้งใจปฏิบัติกันตลอดพรรษานี้และขอให้เจริญในธรรม ได้มีสติที่มั่นคง เป็นเขื่อนเป็นกำแพงกั้นอารมณ์ทั้งหลายเอาไว้ได้ จิตของเราก็จะได้รอดปลอดภัยจากความทุกข์ทั้งหลายนะเจริญพร